เก้า บาทละ อ่ะถ้าผมเลเวลสองร้อยสามสิบห้าก็จะถอนได้ครับ ซึ่งถอนขั้นต่ำอยู่ที่ อ่ะมีแพ็กเกจก็คือมีเก้าเอ้ยมีสิบ บาท ห้าสิบ บาท แล้วก็ สามร้อยนะครับ ก็อยู่นี่ แต่ว่าในส่วนของอ่าสิบ บาทกับ ห้าสิบ บาทถอนซ้ำไม่ได้นะครับ ก็จะได้ถอนซ้ำได้ก็คือ สามร้อยนะครับ อ่ะภารกิจก็ตามนี้เลย ซึ่งจะถอน ห้าสิบ บาทเนี่ยเลเวลเราต้อง อ่ะก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ เลยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานะ ของผมนี่เล่น สอง วันเพิ่งเลเวลไป สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถามว่าเลเวล นี่ก็ยังติด อันดับ top ยี่สิบ นะครับ ถ้านับตอนนี้เวล สองร้อยยี่สิบห้า ก็ติดอันดับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าในส่วนของเล่นใหม่ๆเนี่ยมันจะให้ วี พี สอง มานะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ อ่ะมันก็จะเพิ่มในส่วนของเขาเรียกว่าซื้อซื้อรอบ ได้นะครับ ได้สองรอบหรือรอบนึงนี่แหละมันมีอยู่นะครับ แล้วก็ได้ อี พี เพิ่มเนี่ยจากการล่ามอนเตอร์นะครับ ก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอาโอเคทีนี้มาดูส่วนของด่านนะ ด่านที่ผมเล่นนะครับ ก็จะมีพวกนี้ อันนี้ผมซื้อรอบไปหมดละ อ่ะ ปกติมันจะได้สองรอบนะครับ ผมซื้อไปอีกสองรอบ ใช้ไปทีละสี่สิบตำลึงผูกนะครับ ก็หมดแปดสิบนะ เพื่อให้เลเวลเราขึ้นไวนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะในส่วนของด่านนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่ามันได้อะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ซื้อ เพราะว่ามันเป็นด่านหมดง่ายด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ เราเลเวลห้าสิบค่อยเล่นด่านฝันร้าย อ่ะก็เลเวลไปเรื่อยนะครับ มันมีภารกิจรายวัน แล้วก็คลิกในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่ะรายวันปึ๊บคลิกมาปุ๊บ อ่ะถ้าเราทำครบเนี่ยมันจะได้กล่องนะครับ ถ้าเราทำไม่ทันเนี่ยเราสามารถกู้ได้นะครับ เช่นตัวนี้อ่ะผมก็จะกู้มันมีแบบตำลึงตำลึงไอ้ตำลึงผูกนะ แล้วก็เป็นในส่วนของเหรียญนะครับ อันนี้เราจะกู้ได้นะอ่ะแล้วก็จะได้ อี พี นะครับ แล้วก็ของที่เราทำไม่ทันนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะในส่วนของภารกิจแต่ละวันแล้วก็คลิกมารายวันนะครับ ก็มาดูไอ้ที่จำกัดเวลาเนี่ย เราก็สามารถดูได้ว่า ตัวไหน ที่เราจะทำนะครับ เช่นวันนี้เนี่ย เวลานะครับ อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งเวลาที่มันจะคูณสองก็คือช่วง สิบหกนาฬิกาแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของวันนี้ผมก็รอเล่นในส่วนของศึก อ่า อะไรศึกสาม ศึกสามภพนะครับ แล้วก็สามทุ่มก็ชิง ชิงกล่องนะครับ อันนี้ได้ ยี่สิบ กล่องนะ อ่ะ เราสามารถดูในส่วนของปฏิทินได้นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะมีแต่ละอ้างแต่ละวันนะครับ นี่ อ่ะ ก็มีประมาณนี้ มีตารางบอกนะ ในส่วนของงานเลี้ยงก็สองทุ่มครึ่งนะครับ มันจะมีวันจันทร์วันพุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะมันจะเว้นวันนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ กิจกรรมพวกนี้พยายามเล่นนะครับ เพราะว่ามันจะได้ อี พี นะครับ อ่ะ ถ้าไม่เล่นเนี่ยเราก็กู้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของ อี พี นะครับ ถ้าเราเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มันเล่น เอ ไอ เนี่ยมันจะได้ไวกว่าที่เราเปิดฟาร์มไว้นะครับ แล้วก็มาซื้อในส่วนของมอนะครับ เข้ามอที่ตำลึงผูกนะ แล้วก็ซื้อในส่วนของเนี่ยครับ เอ ไอ อันนี้มันจะเป็น หก ชั่วโมงนะครับ อ่ะ แล้วก็ซื้อไว้ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะ ตำลึงผูกก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ในส่วนของการซื้อก็แนะนำให้ซื้อตัวนี้ไว้ครับ เพิ่ม อี พี ก่อนช่วงแรก เพราะว่าตอนแรกมันจะมีปีศาจน้อยแล้วก็ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเพิ่มได้แค่หนึ่งวันนะครับ เรา อ่า เน้นปีศาจน้อยนะครับ ได้ อี พี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ส่วนตัวนี้ค่อยมาซื้อที่หลังนะ อ่ะ ตัวนี้ก็คือตำลึงผูกผมไม่พอนะครับ อ่ะ ในส่วนของคุ้มกันสาวงามนะครับ แล้วก็มาซื้อตัวนี้ เน้นไปที่ใช้คูณสามนะครับ มันจะได้ค่อนข้างเยอะนะ ได้เหรียญทองเนี่ย เอาไปอัพก็คือหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ ถ้าคูณสองก็ได้สามล้านนะ อ่ะ รวมกันถ้าเราเปิดไปสามรอบเนี่ย มันจะได้สามรอบก็ได้เก้าล้านนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ รอสองทุ่ม อ่ะ รอกิจการสองรอบนะครับ ก็คือสองทุ่มแล้วก็สามทุ่มนะ ก็จะเข้าเล่นนะครับ อ่ะ ก็จะปั้นไปเรื่อย ตอนนี้ผมทำ quest อ่า quest สองร้อยยี่สิบอยู่นะ ยังทำไม่เสร็จเลย อ่ะ ก็รอไป ในส่วนของด่านประลองนะครับ มันก็มีให้เล่นนะ ด่านประลอง อ้าว ผม เมื่อเช้าผมยังหกสิบสองเลย เฮ้ย ใครสู้ผมได้วะเนี่ย เฮ้ย คนแปดสิบสอง โอ้โห พลังสี่แสนเก้า น่าจะรอบหมดเหมือนผมนะครับ พวกนี้ก็น่าจะติดอันดับ อ่า น่าจะติดอันดับสามสิบนะ น่าจะติดท็อปสามสิบอยู่ มันจะได้ของรางวัลนะครับ อ่า ดูในลานประลองอีกอันหนึ่งก่อน ตัวไหนวะเนี่ย ลานประลองนะครับ อ่ะ มันตัวไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน แร่พวกนี้ มาอัพนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมคลิกในส่วนของโชคชะตานะครับ ก็ อ่ะเลื่อนขั้นไป เลื่อนขั้นโอเค ไปสู้ต่อ อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ยโอเค ก็นะครับโชคชะตา ส่วนของตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเน้น อัพในส่วนของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เลือดนะ เลือดเนี่ยถ้าเป็นสีทองเนี่ย จะเป็นของแรแล้ว รองลงมาก็จะเป็นสีม่วงนะ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย สามารถแลกได้นะครับ แต่ว่าใช้แต้มค่อนข้างเยอะนะ อืม นี่ไม่ใช่ของแรสี สีทองนี่สีแดงนะครับ เป็นแรนะครับ อ่ะแดงนี้แรสุดละ ก็ประมาณนี้ อ่ะอันนี้สามารถเอามาแยกได้นะครับ แต่ว่าผมใช้ไปหมดละ อัพไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ อ่ะตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบสัตว์ขี่ อันนี้ผมใกล้จะเลเวลสามละ ขั้นสามก็จะได้ตัวนี้มาขี่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวไหนวะเนี่ย ตัวละครหลัก มันมีปีกอยู่นะ อ่ะ ปีกนะครับ แล้วก็ของเวท อ่ะ อาจารย์เทพยังไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ ว่าจะใช้เวลากี่วัน ตอนนี้ก็ผ่านมาสองวันแล้ว น่าจะ สามสี่ วันขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ผม ผมว่าผมเล่นไม่ช้านะ เพราะว่าผมเคยเล่นไปรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็พยายามเล่นเต็มที่ละ นี่ อันดับหนึ่งเขา วี สี่ เลยไง ส่วนอันดับปกติเนี่ยเขาก็ วี สอง เขาไม่ได้เติมนะครับ เขาเล่นปกติ อืม นี่ผมว่าผมเร็วนะ แต่ว่ามันจะได้เงินก็คือถอนเข้า wallet เนี่ย ก็ต้องเลเวลสองร้อยสามสิบห้านะครับ ถอน ถอนสิบบาท อ่ะ มาดูกัน อ่ะ โอเคครับ ในส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าถอนได้ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ